สวัสดีค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ย ลูกหญิง FHM 2015 นะคะ อาจจะเคยเห็นกันผ่านตาบ้างแล้ว แต่วันนี้ไหนๆก็มาแล้วนะ ไม่ได้มามือเปล่า มีของดีมาแนะนำนะคะ แต่อยากรู้ว่าแนะนำอะไรนี่เลย เห็นปะไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ สบู่แน่นอนนะนี่แบรนด์ยี่ห้อ Mee U Mee U มียังไงก็ไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ เข้าเรื่องก่อน อ่ะสบู่ Mee U นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นใครที่รักสุขภาพนะ อยากได้ความปลอดภัยนะ แบบยั่งยืน แล้วก็ที่สำคัญดูแลบำรุงผิวนะคะ แบบออร์แกนิกแนะนำเลยกับสบู่อันนี้เลย Mee U นะ อันนี้จะเป็นสูตรแรกสูตรหนึ่งสูตรนี้นะคะกับสูตรบัวหิมะดีอย่างไรเหมาะมากเลยใครที่บอกว่าโอ๊ยฉันแบบผิวหมองคล้ำมากเลยทั้งใบหน้าทั้งผิวพรรณหมองคล้ำแนะนำใช้สูตรนี้เลยบัวหิมะเนี่ยต้องบอกว่าใช้ปุ๊บเนี่ยขาวใสตั้งแต่ใบหน้ายันเลยนะคะเรียกได้ว่าใครที่หมองคล้ำเนี่ยแนะนำจริงๆอันนี้ใช้จริงนะเห็นผลจริงเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูด้วยว่าใช้สดๆเนี่ยครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยอันนี้แนะนำสำหรับคนต้องการความขาวใสวิธีง่ายๆพอกนะเวลาอาบน้ำเนี่ยก็ขัดขัดถูถูพอกพอกไปประมาณ 5-10 นาทีทุกๆวันนะรับประกันเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่เชื่อลองมาทาบกันสองข้างเนี่ยจะเห็นว่าขาวใสขึ้นจริงนะคะบัวหิมะออร์แกนิกธรรมชาติล้วนๆเลยอันนี้คือสูตรแรกนะแต่ใครที่บอกว่าโอ้โห เป็นแบบผดผื่นเต็มหลังสิวเสี้ยนนะอันนี้ผิวพรรณก็หมองคล้ำเหมือนกันแนะนำสูตรนี้เลยอันนี้เป็นสูตร2สูตรขมิ้นชันนะธรรมชาติล้วนๆไม่ต้องไปเอาขมิ้นมาตำตำตำโบกโบกโบกแล้วมาทาพอกผิวเหมือนสมัยก่อนแล้วออกมาตัวเหลืองอ่อยอย่างนี้ไม่ต้องนะแนะนำสูตรนี้เลยกับ Mee U เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นสูตรขมิ้นชันนะดีอย่างไรสูตรนี้คุณก็จะเห็นว่าเห็นไหม 100% เนี่ยออร์แกนิกเห็นไหมรักสุขภาพใช้สินค้าธรรมชาตินะตัวนี้เหมาะมากสำหรับใครที่บอกว่าเป็นผดผื่นผู้หญิงเราบางทีนะเห็นหน้าสวยอะไรสวยหันหลังมาปุ๊บผื่นเต็มหลังเลยจ้ะแต่นี้มั่นใจไม่มีให้ดูเลยเพราะใช้จริงนะตัวนี้เหมาะมากใครที่บอกว่าเป็นแผลเป็นผดผื่นนะอยากจะรักษาหายตั้งแต่หน้าลำตัวใช้ได้หมดเลยแนะนำสูตรนี้ขมิ้นชันจริงๆที่สำคัญช่วยปรับเปลี่ยนสภาพผิวเนี่ยให้ดูแบบว่าผ่องขาวใสเหมือนคนโบราณเคยเจอไหมคะคนโบราณที่เขาเอาขมิ้นน่ะมาพอกทาหน้าก่อนแต่งงานเพราะว่าช่วยให้ผิวขาวใสจริงเหมือนกันอันนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่บอกว่าเอาขมิ้นมาตำพอกตัวแล้วมาในแบบสำเร็จรูปสบู่ให้คุณเลยนะเพียงแค่ฟอกทุกวันทิ้งไว้วันละ10นาทีวันละ10นาทีคุณอาบน้ำหรือเปล่า นะง่ายมากเลยทุกคนต้องอาบน้ำเชื่อว่าไม่มีใครไม่อาบน้ำเพราะฉะนั้นแน่นอนวันละ10นาทีค่ะเพียงแค่คุณขัดถูพอกทิ้งไว้ผดผื่นจะเป็นด้านหลังเป็นหน้าเป็นตัวเป็นส่วนไหนส่วนน้องส่วนอะไรรับประกันเลยอันนี้หายจริงนะคะแนะนำเลยการันตีผู้ใช้เองลูกหญิง FHM ใช้เองแน่นอนอยากรู้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆเนี่ยมีอีกเยอะแยะเลยถ้าเกิดบอกสนใจ ใช่ไหมคะถ้าเกิดบอกสนใจอยากรู้เจ้าของผลิตภัณฑ์ต้องบอกเป็นพี่สาวจริงๆพี่สาวสนิทกันมากรู้จักกันมาแบบว่าเป็น10 ปีแล้วเขาผลิตสบู่ออกมานี่ก่อนที่เขาจะผลิตออกมาเนี่ยเขาทั้งคิดค้นเขาทั้งใช้เองรวมถึงเขายังมีเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่สุพรรณแบบธรรมชาติมากคุณอยากรู้แล้วสิว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์สวยขนาดไหนไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook www.facebook พิมพ์เข้าไปเลยนะ นางฟ้าซาลอนสวยเสกได้ภาษาไทยดูปากนัชชานะคะนางฟ้าซาลอนสวยเสกได้หรือบอกเห็นแบบนี้แล้วจริงเหรอครั้งแรกใช้แล้วดีจริงเหรออยากสั่งซื้อได้ที่ไหนนี่เลยเบอร์โทรศัพท์นะคะ098 396 6563ย้ำอีกครั้ง098 396 6563เจ้าของสวยมากถ้าโทรไปจีบเนี่ยเขาย้ำว่าคุณต้องรวยมากๆแต่ถ้าโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะได้เลยทันทีนะสามารถเข้าไปดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้เลยอุ้ยฉันกลับหลังนี่นะคะอย่าลืมนะ Mee U ก็ต้องมีเธอแน่นอนเลยสบู่ Mee U ออร์แกนิกธรรมชาติ 100% ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ